สวัสดีครับ ผมปีเตอร์นะครับ วันนี้ผมขอพูดถึงอาหารเสริมเบต้าแคลซึ่งเบต้าแคลนี่เป็นอาหารเสริมที่ช่วยรักษาข้อต่างๆในร่างกายของเรา ในฐานะที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาตลอดชีวิต และเคยเล่นกีฬาแทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นยูโด ฟุตบอล เบสบอล ก็เล่นได้หมดนะฮะ ก็ เรารู้ดีว่าในระยะยาวข้อต่างๆ มันสามารถเจ็บได้บ้างนะครับ ผมเองเคยทำข้อศอกหักไม่รู้ว่าจะเห็นแผลได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ <laughs> ไม่เป็นไรหมอเคยรักษาให้หายแล้วดีขึ้นนะครับ แต่บางครั้งมีการเจ็บปวดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญที่จะมีอาหารเสริมที่ช่วยเราได้นะครับ และเบต้าแคลมีส่วนผสมที่สำคัญที่ชอบนะครับ อ่ะนี่คือเบต้าแคลนะครับ มีแคลเซียม L-threonate และก็มีคอลลาเจนผสมด้วยนะฮะซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญช่วยทำให้ดีขึ้นนะครับ ให้หายดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนผม หรือแค่เป็นคนที่เจ็บปวดที่ข้อต่างๆบ้างนะครับ ก็ทุกคนมีสิทธิ์กินได้นะครับ กินง่ายๆ แค่วันละ2แคปซูลนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมเบต้าแคลเป็นตัวที่ดีที่ช่วยเราได้นะครับ